สวัสดีครับนักศึกษาผมจะบรรยายในชุดโมดูลที่2นะครับเป็นกรณีศึกษาของ jetBlue Airways นะครับเป็นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริการสายการบินเหมือนกันนักศึกษาเห็นว่าเคส1เคส2คล้ายๆกันเหมือนกัน ในหลักการแต่ว่าเคส2เนี่ยมีจุดที่เขาประสบความสำเร็จ แล้วเขาใช้อะไรประสบความสำเร็จนะครับ JetBlue เนี่ยเป็นสายการบินที่อยู่ในอเมริกานะครับเป็นอเมริกาเป็น low cost เหมือนกันนะครับ low cost เหมือนกัน แล้วก็ใช้บริการที่หลากหลายในอเมริกานะครับ พื้นฐานเขาเนี่ย พื้นฐานของ JetBlue เนี่ยคือ เขาก่อตั้งในเมืองที่นิวยอร์กในเมืองควีนนะครับมีพนักงานปัจจุบันเขามีพนักงานมากกว่า 22,000 คนนะครับมีเที่ยวบินต่อวันเนี่ยมากกว่า 1,000 เที่ยวต่อวัน แล้วมีฝูงบินตัวเองนะฮะ264 ลำนะครับมีผู้โดยสารมากกว่า 40 ล้านคนต่อปี อยู่ในระดับต้นๆของผู้การ low cost ในอเมริกา ถ้าเป็นระดับ low cost ในการเชื่อว่าน่าจะอยู่อันดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าในภาพรวมของทางธุรกิจการบินได้อยู่อันดับ 4 อันดับ 5 นะครับ บริษัท JetBlue เนี่ย เขามีวางแผนว่าความหมายโครงการเขาเนี่ยเขาต้องการเนื่องจากเขามีความเติบโต ธุรกิจการขายบินมากในอเมริกานะฮะแล้วระบบเทคโนโลยีที่เขามีอยู่เนี่ย เขาใช้อีกระบบหนึ่งไม่รองรับธุรกิจไม่ได้พอลูกค้ามาเข้าเยอะนะระบบมันเริ่มไม่มีปัญหาเลยรวนนะครับ หรือว่าการให้บริการที่ช้า เขาก็เลยมีความคิดว่า เขาต้องเปลี่ยนระบบนะครับก็ต้องเปลี่ยนระบบ โดยว่าต้องการระบบประมวลผลที่รวดเร็วมากนะครับ แล้วก็ทั้งสองต้องการเชื่อมโยงกับบริการต่างๆน้องสายจะเห็นว่าเมื่อกี้เคสที่1เคสที่2เนี่ยความต้องการเหมือนกันเลย เพราะว่ามันธุรกิจเดียวกัน ธุรกิจเดียวกัน คือต้องการประมวลผลเพราะลูกค้าเข้ามาเข้าแถวเนี่ยเขาไม่ต้องการให้ลูกค้ามา holding ที่ site หรือที่ port ที่จะขึ้นนั้นทุกคนต้องเรียบเลยว่าขายสินค้าได้เลยขายสินค้าทางเว็บได้ตัวแทนจำหน่ายได้เลยเลือกที่นั่งได้นะครับให้ลูกค้าพยายาม service ด้วยตัวเองนะครับ นั้นเขาก็เลยบอกว่าเขาต้องเปลี่ยนระบบนะครับ เขาก็เลยศึกษาว่าจะทำอย่างไรนะครับเขาเคยประสบปัญหาในการที่เปลี่ยนแปลงระบบเขามาดูตัวเองคือเขาบทเรียนก่อนที่ทำระบบเนี่ยเขาศึกษาก่อนแล้วก่อนทำโครงการเขาโครงการศึกษาต่างๆที่เขาประสบเนี่ย มาเตรียมนะครับมาศึกษาดูก่อนว่าเป็นยังไง JetBlue เคยมีปัญหาระบบในการใช้ระบบในการลูกค้าเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2007 นะครับ ก็เลยเกิดจากอะไรไหมครับ เกิดจากว่า ในช่วงนั้นน่ะเกิดพายุหิมะเกิดขึ้นสายการบินรายใหญ่เนี่ยหยุดบริการหมดเลย หยุดบริการหมดนะครับแต่ JetBlue มองว่าเป็นโอกาสในการสร้างธุรกิจของเขา เขาเปิดบินเลยฮะเปิดบิน แล้วลูกค้าจากสายการบินใหญ่ที่บินไม่ได้ในอเมริกาเนี่ยย้ายมาอยู่ JetBlue หมดเลย ย้ายมาอยู่หมดเลยปรากฏว่า JetBlue ให้บริการเนื่องจากระบบที่มีอยู่เนี่ยให้บริการไม่ได้ เครื่องบินสามารถอาจจะบินได้ แต่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่สามารถจะรองรับได้นะครับลูกค้าเข้ามาลูกค้าติดค้างนาน 10 ชั่วโมง JetBlue ไม่สามารถจะบินได้ ต้องยกเลิกเที่ยวบินหลาย ๆ เที่ยวต่อวัน ทั้งหมดยกเลิกทั้งหมดเนี่ย1,100 เที่ยว ปรากฏว่าบริษัทขาดทุนไป 30 ล้าน แล้วถูกลูกค้า complain ถึงมากเพราะว่าไม่สามารถให้บริการได้ นี่เป็นกรณีแรกที่ JetBlue มาดูว่า นะ ผู้ใหญ่เข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับระบบเขาเข้าใจว่า โครงสร้างพื้นฐานด้านไอทีของ JetBlue เนี่ยนะฮะที่มีอยู่เนี่ยเพียงพอรับสภาพปกติเท่านั้นในแต่ละวันได้ แต่ถ้าเกิดวิกฤตไม่แข็งแกร่งพอรับรองไม่ได้ นะเอาเป็นกรณีที่หนึ่งนะ กรณีที่สอง เขามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเอาความล้มเหลวของ WestJet Airline เมื่อกี้นะที่เคสที่หนึ่งที่ผมอธิบายไปเนี่ยนะเขามาใช้ ว่า WestJet ล้มเหลวยังไงเขาจะไม่ทำตาม WestJet นะครับเขาก็เลยเอาศึกษานะเขาศึกษาสองกรณีว่ากรณีที่หนึ่งเขาเคยประสบกรณีที่สองคนอื่นประสบมาปรึกษาก่อนทำโครงการนะพอเขาเริ่มทำโครงการ นะครับ เขาก็บอกเขาก็ดำเนินแผนเลย ยกเลิกระบบการจองที่เขาใช้ของ Navitier ที่เคยใช้อยู่เนี่ยนะฮะเป็นบริษัทคู่แข่งของ Sabre Holding เนี่ยแล้วมาทำสัญญากับ Sabre เพราะ Sabre เป็นหนึ่งในบริการผู้ให้บริการด้านไอทีที่ใหญ่ในบริษัทการบินระดับโลกนะครับ ที่สามคือเขาสร้างเว็บสำรองไว้เพื่ออะไรเขาบอกถ้าเกิดเหตุการณ์ worst case ที่เกิดและการสูญเสีย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เลวร้ายเนี่ยเขาสามารถใช้เว็บสำรองได้ ที่สี่คือ เขามามองว่า จ้างลูกค้าชั่วคราวศูนย์บริการชั่วคราว500 คน ไว้ทำไมไว้คอยรับบริการลูกค้าเมื่อถ้าระบบเขาตัดแล้วมีปัญหาลูกค้า พนักงาน5ชั่วคราว50 500 คนเนี่ยจะช่วย support จะช่วยตอบปัญหาหรือจะช่วยสื่อสารกับลูกค้าได้นะครับ อันที่ 5 คือ เขาย้ายไฟล์ข้อมูลไปยังศูนย์ Sabre ในเมืองโอคลาโฮมาเมือง USA ในวันศุกร์ ทำไมเขาเลือกวันศุกร์เพราะว่าวันเสาร์เนี่ยมีคนใช้บริการน้อยในอเมริกา นั้นลูกค้ากระทบลูกค้าเขาจะกระทบกับกลุ่มเล็กๆนะฮะนั้นเขาก็ดูว่าถ้าย้ายวันศุกร์ก็ดีนะครับเขาก็ย้ายนะครับย้ายไป เขาก็ย้ายจากเมืองบัฟฟาโลในนิวยอร์กมาที่โอคลาโฮมานะครับเขาย้ายไปครั้งแรกเนี่ยปรากฏว่าหาระบบช้า บางบริการศูนย์บริการเนี่ยให้บริการลูกค้าเนี่ย ให้บริการเนี่ยช้า พอเขารู้ลูกค้าเกิดปัญหาปุ๊บเขาสวิตช์กลับไปใช้เว็บสำรองที่เขาตั้งที่เขาทำในสายไว้ในสายเห็นว่าเขาทำระบบเว็บสำรองไว้ที่ตัวเองที่นิวยอร์กนั้นกลับไปใช้เว็บสำรอง เขาทำอย่างนี้อยู่หลายหนนะครับหลายหนเพราะว่าจนกว่าระบบจะเข้าที่นะครับในการที่ย้ายมานั้นเห็นว่าเขาไม่กระทบลูกค้าน้อยที่สุดเพราะเขามีระบบสำรองอยู่นะครับเขาก็ย้ายไปนะครับ พอย้ายไปเนี่ยเขาก็เริ่มดูว่าเอ๊ะเขา บทเรียนเขาได้จากเนี่ยที่เขาประสบความสำเร็จเขาย้ายจนสำเร็จเลยนะครับย้ายสำเร็จเลยเขาบอกที่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเขาเอาข้อมูลปัญหาในอดีตเข้ามาศึกษา แล้วก็เอาของ WestJet มาศึกษาว่า WestJet เกิดอะไรขึ้น อันที่สองคือเขาสร้างเว็บสำรองเขาเชื่อว่าถ้าเกิดปัญหาเลวร้ายที่สุดเนี่ย ระบบสำรองเนี่ยสามารถรองรับลูกค้าได้ลดผลกระทบได้นะครับ นี่สามที่เขาใช้คือเขาตัดสินใจคือ นะฮะ ย้ายไฟล์ข้อมูลไปในวันศุกร์ เพราะเขาดูว่าวันศุกร์เนี่ยวันเช้าวันเสาร์ที่อาจจะกระทบเขายืนคืนวันศุกร์นั้นกระทบวันเสาร์ เขาเชื่อวันเสาร์เนี่ยลูกค้าเขาเนี่ยน้อยลูกค้าเขามีน้อยมากที่เขาขายตัวนั้นกระทบถึงว่าเคยยอดเขามีวันหนึ่ง100,000 คนเนี่ยวันเสาร์อาจจะมีแค่10,000 คนแล้วลูกค้ากระทบแค่10,000 คนก็สามารถรองรับได้ในสายการบินที่มีอยู่200กว่าสายการบินแต่200กว่าเครื่องนะครับ นี่สี่คือเขาจัดเตรียมลูกค้าพนักงานชั่วคราวไว้บริการลูกค้าในการที่เกิดปัญหา ให้ตอบลูกค้าเพื่ออะไรลดแรงกระทบต่อลูกค้า เพราะลูกค้ามีปัญหาโทรมาปุ๊บ500 คนเนี่ยจะ support เลย จะ support ทันทีจะตอบคำถามให้ลูกค้าจะถามว่าลูกค้าจะทำอะไร service ให้หมดทำให้ลูกค้า รู้สึกพึงพอใจว่าในกรณีที่นิสัยเห็นว่าบางทีเรามีปัญหาแล้วโทรไปที่บริษัทเนี่ย ไม่รับสายบ้างหรือไม่มีสายไม่ว่างมาทำให้คุณแต่ว่าบริษัทนี้เขาตั้งไว้เลย500 คนรับก่อนเรารับได้นะครับ นั่นจะเห็นว่า บริษัทเวสเจ็ตเนี่ยไอ้เวสเจ็ตกับ jetBlue เนี่ย เลือก system เหมือนกัน ให้บริการเหมือนกันแต่กระบวนการการดำเนินโครงการเนี่ยต่างกันอีกคนเนี่ยศึกทางเวสเจ็ตเนี่ยไปเลยเชื่อมั่น แต่ว่า jetBlue เนี่ยมองว่ากรณีศึกษาต่างๆเขาเอาหยิบยกมานั่งดูว่าวิเคราะห์ว่าถ้ากรณีศึกษาเกิดอะไรขึ้นเขาตั้ง scenario ว่าถ้าเกิดอย่างนี้ควรจะทำยังไงอย่างนี้ทำยังไงนั่นก็ทำให้ประสบความสำเร็จในการที่จะย้ายระบบมาอยู่ที่เมืองโอโคลามานะครับแล้วประสบความสำเร็จถึงปัจจุบันนี้ครับ